สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ ตามที่ไนท์ได้ทำคลิปไป เมื่อก่อนนะ เกี่ยวกับว่าข้อเสียที่สวีเดนเนี่ยก็คือเรื่องการหาหมอยาก แล้วก็ทีนี้เพื่อนๆในห้องเรียนก็อ่าตอนอ่าเมื่อเมื่อไม่ใช่เมื่อวานนะเมื่อวันก่อนนะเมื่อวันก่อนได้คุยกับครูสวีเดน แล้วก็ถามนะว่าทำไมที่นี่ถึง หาหมอยากจัง พบหมอยากจัง คุณครูทีนี้คุณครูก็ได้อธิบายเหมือนกับระบบของเขาที่ประเทศสวีเดนนะ เพราะคุณครูก็บอกว่าใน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 ส่วนตัวของครูเนี่ยคือไม่มีปัญหา คือไม่มีปัญหาถ้าคือ ถ้าอยากพบหมอคือได้คิวได้คิวคือได้คิวไม่ยากว่างั้นเถอะหรือว่าเป็นเพราะต่างด้าวหรือว่าการสื่อสารมันอาจจะผิดพลาดเนาะทีนี้คุณครูก็เลยอธิบายเกี่ยวกับ ระบบของประเทศสวีเดนนะว่าระบบการหา พบหมออะไรแบบเนี้ยมันเป็นยังไง ก็คือเหมือนกับว่า ขั้นตอนแรกเนี่ยคือเราจะต้องโทรไปเนี่ยโทรไปที่เหมือนกับโทรเนี่ย เหมือนกับเราอ่ะต้องทำเนี่ยกับบุ๊กเวลาเนี่ย ถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ยคือเหมือนกับอ่าเขาเรียกอะไร ไปไป ไปบุ๊กเวลาเสร็จคือจะมีเจ้าหน้าที่โทรมาโทรมาถามอะไรแบบนี้นะว่าว่าอาการเป็นยังไงเนี่ยคือเจ้าหน้าที่คนนั้นคือเหมือนกับ อ๋อตอนแรกคือเราจะโทรไปที่ vårdcentral ก็เหมือนถ้าถ้าที่ไทยก็คือคือเหมือนกับอนามัยนะอนามัยคือไม่ได้ไม่ได้ที่โรงพยาบาลนะคืออนามัยทางเจ้าหน้าที่ ทางพยาบาลเพื่อให้คือนางพยาบาลเนี่ย จะโทรกลับมาคุยกับเราแบบนี้นะแล้วก็คุยถามอาการถามอาการว่าเป็นอะไรแบบนี้อาการคือ อ่าพยาบาลจะเป็นคนประเมินเป็นคนประเมินว่าเราเนี่ยจะไปพบหมอหรือว่าเราจะไปพบอ่า หมอหมอแผนกไหนหมอไหนหมอไหนแบบนี้นะมันก็มีหลายอย่างเนาะคือคุณครูก็บอกว่าเออแบบนี้คืออ่าพยาบาลเนี่ยจะเป็นคนประเมินดังนั้นเวลาที่เราเราอ่ะ เราอ่ะติดต่อกับพยาบาลอะไรแบบนี้คือเราต้องพูดได้แบบว่าให้ชัดเจนไปเลยว่ามีอาการอะไรเป็นอะไรเจ็บเนี่ยมันก็มีเลเวลของเขานะมีมันมีระดับนะคือถ้าระดับถ้าระดับสิบที่เจ็บมากเจ็บมากคือจะพบหมอจะพบหมอคืองีบไปเลยคือ ไปพบได้เลยไปพบฉุกเฉินนะไปไปแผนกฉุกเฉินอะไรแบบนี้คือเขาก็เขาก็คือจะถาม แต่และ และ นางพยาบาลคือคนคนที่คุยเนี่ยส่วนมากถ้าอาการ ไม่หนักไม่หนักเนี่ยเขาก็จะพยายามบอกว่าเออถ้าไม่อาอาการไม่หนักเนี่ยคือคุณจะรอได้ไหมที่จะคือรอดูอาการรอรอว่าเออรอดูว่าพรุ่งนี้เป็นอะไรแบบนี้คือให้รอก่อนไม่ได้ให้พบไปพบหมออ่า เลยทันทีอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ ที่สำคัญคือถ้าเราเป็นไข้ไม่สบาย เป็นไข้หวัดอ่ะพูดง่ายๆเป็นไข้หวัดเนาะเป็นไข้หวัดเนี่ย ถึงเราจะไปพบหมอเนี่ยหมอก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันก็คือจะ อ่าต่อต้านไปเองภายในหนึ่งอาทิตย์นะก็เลย ก็เลยที่มาของคำว่าให้กินยาพารา กินน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆอันนี้คือที่ที่ที่เราได้คุยกับอ่าคุณครูนะคุณครูก็อธิบายแบบนี้ ถึงไปหาหมอหมอก็ไม่ได้ให้ยาฆ่าเชื้อเหมือนที่ไทยประมาณนี้นะใช่ไหมถ้าเพราะบางทีเราอะติดนิสัยมาจากไทยคือแค่เป็นหวัดไม่สบายบางทีเราก็ไปหาหมอไงหมอก็ฉีดยาให้มันก็เอออาการดีขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหม แต่ที่สวีเดนเนี่ยคือเขาจะ เขาจะอะไร เขาจะมีระบบอีกของเขาเนาะคือไม่ถ้าเป็นไข้หวัดไปหาหมอก็คือหมอก็พูดเหมือนเดิมคือคุณไปพักผ่อนกลับไปพักผ่อนให้กินกินน้ำเยอะๆแล้วก็ กินยาพารา ส่วนน้อยที่จะได้อ่ายาอ่าเขาเรียกอะไรยาฆ่าเชื้ออะไรแบบนี้เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้ยาฆ่าเชื้อสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะว่าถ้าให้เยอะเนี่ยคือมันจะเป็นการต้านยาอะไรแบบนี้นะของเขาอะไรแบบนี้ อ๋อพอน้อยกลับมาคิดเออก็น่าจะใช่นะเพราะว่าอืมถึงว่าที่ที่ได้ยินบ่อยนะบ่อยมากก็คือ ก็คือว่าให้กินยาพารากินน้ำเยอะๆพักผ่อนเยอะๆอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าไข้ไข้หวัดอะไรปกติแบบนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องไปพบหมอแต่ถ้าเรามีอาการแบบว่านานเป็นอาการนานแล้วนะเจ็บมานานอะไรแบบนี้คือโอเคเราคือเราแบบว่าเราไปฉุกเฉินเลยไปฉุกเฉินเลยบอกว่าบอกคุยคุยกับพยาบาลไปเลยว่าฉันจะไปตอนนี้ฉันจะไปฉุกเฉินคือเขาก็จะหาคิวให้ได้ ได้ได้ทันที และ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือบางที่บางคอมมูนบางอำเภอเนี่ยมันไม่มีหมอหมอมันไม่มีหมาหมอ หมอมีไม่เพียงพอดังนั้นมันก็แต่ละคอมมูนแต่ละที่มันก็เลยแตกต่างกันออกไป ส่วนตัวไนท์ไนท์ยังไม่มีประสบการณ์ในการหาหมอดังนั้นไนท์ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องรอนานหรือเปล่าแต่ตามที่ได้ยินมาก็คือมันนานมันนานนะเพราะว่าขนาดคนสวีเดนเองเนี่ยบางคนมา อ่าที่ไหนอ่าเคสคืออ่าแฟนของแม่อ่าแฟนของแม่คุณปีเตอร์เนี่ยนะ คือ ไม่มีคิวหาหมอทำให้เขาเออแกก็ต้องหมายว่าเออหาหมอช้าก็เลยทำให้แกต้องเสียชีวิตอะไรแบบนี้เนาะก็เลยเออก็เลยเป็นที่มาเออเนาะ สงสัยก็คือไม่มีหมอไม่มีแพทย์อะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือหาหมอยากไหมมันก็ยากเป็นเป็นเป็นบางคนเป็นบางเคสไปเนาะแต่นายก็เข้าใจเออระบบของเขาเป็นยังไงนะเออครูอธิบายอ๋อเออบางทีไม่ไม่ใช่ว่าเอะอะเอะอะก็หาหมอเอะอะเอะอะก็หาหมอเนาะบางทีมันก็ยากเนาะ เออเนี่ยไหนไหนก็มาแชร์ให้เพื่อนๆ ฟังกันนะคะ บางทีมันก็ไม่ได้แย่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 ขนาดนั้นไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนาะบางทีมันก็แล้วแต่แล้วแต่เนาะ